สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีมีนนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี 2564 เรามาเริ่มที่งานก่อนเลยนะคะ นี่งานของคุณในเดือนนี้ทุกสาขาอาชีพ เป็นไปได้ด้วยดีหมดเลยค่ะ เป็นปึกแผ่นมีความมั่นคง นะ สามารถ วางใจได้ในเดือนนี้ นะ แต่ถ้าหากว่าใครมีโปรเจกต์งานใหม่เข้ามาและทำงานนั้นสำเร็จ ก็จะต้องมีงานเลี้ยงงานฉลองกันเล็กๆน้อยๆนะ ตามภาษา กลุ่มงานของเราอะนะ ก็จะกินเลี้ยงกันอย่างนั้นนะ <laughs> นะ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกิจการเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น สาวโรงงานหนุ่มโรงงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือคนทำงานอินเทอร์เน็ตออนไลน์ที่บ้าน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีพ่อค้าแม่ขายออนไลน์มีการซื้อซ้ำนะคะ คุณก็พยายามหาของมาใส่หน้าร้านคุณตลอด นะ ดีมากเลยค่ะนะ แต่คุณอย่าทำ หน้านิ่วคิ้วขมวดจ้องที่จะ ว่าให้คนอื่นไม่เป็นแบบตัว ใจร้อนอีกต่างหากนะ ตรงนี้ห้ามนะคะ คือเราเป็นของเราคนเดียวก็พอ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับให้คนอื่นเขาเป็นเหมือนเรา นะ ในเดือนนี้นะ ตนีทีเหนียวไปก็เท่านั้นน่ะ แต่โอเคคนเราควรจะเก็บไว้บ้าง แต่บางทีมันมากเกินไปมันไม่งาม คนอื่นเขาจะมองเราเป็นคน แปลกๆอย่างนั้นน่ะ เหมือนที่เรารู้สึกกับคนอื่นเขาอะที่คนที่ ขี้เหนียวขี้เหนียวอะนะ เหมือนกัน ในเดือนนี้เฉยๆนะคะ การเงินล่ะโอเคมากเลยค่ะ การเงินของคุณในเดือนนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ถึงขั้นเป็นคนมีตังค์อะ7เหรียญ3เหรียญ เป็นคนมีตังค์เลยในเดือนนี้นะ รายได้ที่เข้ามานี่ ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างมาก นะคะ อ่ะสุขภาพล่ะ สุขภาพทั้งหมดองค์รวมแล้วดีหมดเลยค่ะ มีไพ่แข็งแรงขึ้นมาด้วยคือ Chariot นะคะ แต่ไม่อยากให้คุณละเลยเรื่อง New Normal อย่าเป็นอันขาดเลย ทำตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด มันติดตามข่าวสารต่างๆด้วยนะคะ ทุกช่องทางว่าตรงไหนที่ไหนหมู่บ้านไหน จังหวัดไหนมันระบาด แล้วเราก็ระวังตัว ถ้าหากว่าเราอยู่ใกล้อย่างนี้นะ เผลอไม่ได้เลยนะคะ ติดค่ะ แต่ตรงนี้คุณไม่ติดนะคะ แต่ไม่อยากให้คุณติดเนี่ย เพราะว่าราศีอื่นมันมีไพ่ไม่ดีขึ้นมาด้วย เราก็อยู่รวมปนเปกันหมด เพราะฉะนั้นแล้วอยู่ที่ตัวเรานะคะ ต่อไปความรักของคนโสดในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์พบเจอคู่นะคะ อาศัยช่วงที่คุณกำลังมีเสน่ห์กำลังดูดี นะ เอาไปท่องเที่ยวค่ะ ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่คุณอยากจะไป คนคนนี้จะเป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน จะเป็นการพูดคุยกันถูกคอ แล้วก็ขอไลน์ขอ Messenger ขอเบอร์โทรไว้ นะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คนไทยก็ได้ แล้วแต่คุณ คุณคลิกกับใครล่ะ คนนั้นแหละ นะ <laughs> ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้ ถ้าหาก มันมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันกลับทำให้ คุณกับคู่ของคุณนั้น มีความรู้สึกแน่นแฟ้นกันมากขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้น นะคะ อย่างที่บอกไปก็ไม่รู้บอกหรือยังเมื่อกี้ใจร้อน เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ต้องติในเดือนนี้เลย ชอบทำหน้านิ้วคิ้วขมวด จ้องจับผิดคน ตานีทีเหนียว แบบ ไม่ยั้งคิด ไม่สนใจภาพลักษณ์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ตรงเนี้ยจะเอามาทะเลาะกัน นะคะ แต่ไม่เป็นไรเราปรับได้เราจูนได้ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเดือนนี้แฟนคุณจะขี้งอน นะ ไม่รู้ว่ามันขี้งอน ก็ ขอโทษอะไรอย่างเงี้ย ให้ถูกจุดด้วยนะ ไม่ถูกจุดก็ไม่ได้งอน <laughs> บอกไม่โกรธไม่โกรธ โกรธอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนี้นะ เรื่องที่จะติติงในหน้าไพ่นี้แทบจะไม่มีอะไรให้ติเลย ขอเป็นเรื่องของการขับรถไปทำงานแล้วกัน อย่าขับรถเร็วเป็นขาด นะคะ แล้วก็ ใครที่ทำเปิดร้านค้าอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของชำเอ่ย ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งอะไรต่างๆ ชาไข่มุกอะไรต่างๆ ถ้าหากลูกค้า ใจร้อนเข้ามาหาเราอะค่ะ เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย รีบนะ ทำไมทำช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้คุณ พยักหน้ารับไป อย่าทำหน้านิ้วคิ้วขมวดใสก็พอ นะ คือเดือนนี้คุณมีเสน่ห์อยู่แล้ว ไม่ใช่ให้คุณหวานเสน่ห์นะ พยักหน้าแล้วก็ยิ้มตอบค่ะค่ะค่ะครับครับครับ อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ไม่ต้องไปแสดงกริยาอาการอย่างนั้นใส่ลูกค้า แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะเงินมันเข้ามาหาคุณอยู่แล้ว นะคะ โอกาสที่จะซื้อซ้ำอีกมันมีอีกนะคะ นะ <laughs> ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ